เออซึ่งถูกคืนนะได้ข้าววะ
ถูกคืนนี้เนี่ยยังไม่ได้ถูกคืนนะ
ผมเพิ่งมาทำนี่
ใครบอก
ไอ้บอกบ้าโอ้ย
เออเออ
โอ้ยไม่ได้ผมเพิ่งมาทำจริงๆครับแต่มึงต้องไม่ไม่ไม่ขอโทษ
โอ้อะต้อยอะต้อย
ครับขอโทษครับไม่
อาต้อย อาต้อย เนี่ย
ไม่แล้วมึงก็พูดพูดดีๆกูนี่
อาต้อยเดี๋ยวนี้เย็น
ไม่ใช่แหละลูกก็บอกนะว่าไม่ได้ทำถูกคืนนะ
อาต้อยเย็นเดี๋ยวนี้
ผมไม่ได้ใครหรอ
แต่พ่อมึงลานพ่อยวนลานอาถึง
ลานเป็นใครกูไม่เกี่ยวเว้ยผม
ไม่ยินดิ
ผมขอโทษครับใช่มาไล่วันแล้วมึงมาผมขอโทษครับไม่ผมติดกับกูดีๆนี่กูไม่ได้พูดแต่มึงถึงแรงเลยนี่
มึง ผมขอโทษครับไม่ผมเพิ่งทำจริงๆครับ
ว่าผมมาก็ผีมาก็รองแค่นี้เอง
ครับผมยังไม่พูดอะไรดีครับ
ไอ้ย่าต้อง
ไม่มันก็เป็นฉังนะตัวที่เขาทำงานมาซ่อม
ไม่ผม ผมเพิ่งทำไป
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา
ค่ะ
นี่แหละนะฮะเหมือนว่าลูกบ้านเนี่ยไปบอกกำนันว่าเออเสียงมันดังรบกวน
ค่ะ
เนาะกำนันเขาก็เลยเผอิญวันนั้นเขาอยู่แถวนั้น เขาก็เลยมามาตรงนี้เลยแต่นี้แหละในในโซเชียลเขาถามว่าโอ้โหมันต้องถึงขั้น ควักปืนออกมาแบบนี้เลยเหรอ
เออ ๆ มันดูภาพน่ากลัวเนาะ
เออเนาะ
ค่ะ
เนี่ยฮะ สุดท้ายครับเมื่อวานนี้นะฮะสิบหก กันยายนครับผู้สื่อข่าวเขาก็เลยลงพื้นที่ ไปสำรวจหน่อยเออมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ทำไมต้องมีเหตุการณ์ขนาดนี้ บริเวณนี้เป็นชุมชนนะฮะสองฟากเนี่ยมันก็จะเต็มไปด้วยบ้านเรือนแล้วก็ร้านค้าตรงกลางมันมีถนนอยู่เนาะอยู่กันหลายหลังเลยล่ะนะครับ ที่หน้าบ้านหลังเนี้ยพอไปถึงแล้วเนี่ยก็ยังเจอรถจักรยานยนต์คันนั้นอยู่คันที่ยังซ่อมไม่เสร็จเนี่ยก็จอดอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
สุดท้ายไปพบนะฮะเจ้าของบ้านนะครับ ฝ่ายชายชื่อว่าคุณอนิรุธฝ่ายหญิงชื่อว่าคุณพิมพ์ประภัย ก็เลยถามว่าวันนั้นมันเกิดเหตุอะไรกันแน่ นายอนิรุธนะครับคนที่ซ่อมมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองฮะมีอาชีพรับจ้างทำงานประจำอยู่ในตัวอำเภอ หลังเลิกงานก็จะมีคนรู้จักกันเนี่ยเออเอารถจักรยานยนต์มาให้ซ่อม
ค่ะ
ก็มีไม่เยอะนะ ไอ้คืนเกิดเหตุเนี่ยมันมีของคนรู้จักอ่ะเขาฝากไว้นานแล้วไม่มีเวลาซ่อมให้เลย
อืม
ก็เลยอ้าว เดี๋ยววันนี้ซ่อมให้แล้วกันนะก็ซ่อมไปช่วงเวลาหนึ่งทุ่ม
ค่ะ
ของวันที่สิบห้านี่แหละทีนี้เวลาซ่อมมอเตอร์ไซค์มันต้องมีการสตาร์ท
มันต้องมี อื
อ่ะอ่ะ
มนะ
คือมันมันมันต้องเร่งเครื่องอันนี้ปกติ
มันต้องเช็กอะ มันต้องเช็กเสียง
อันนี้ปกตินะแต่ว่าทีเนี้ยคงแบบว่ามีการเบิ้ลเครื่องหลายรอบไปหน่อย
อืม
กำนัน กับผู้ช่วยกำนันคุณผู้ชม อยู่แถวนั้นพอดี
อ๋อ
เออนะก็เลยมามาถึงปุ๊บ
ค่ะ
ก็ตามภาพที่เห็นนี้เลยนะก็เข้ามาเตือนบอกว่าเอ้ยทำอะไรเสียงดังชาวบ้านเขาเดือดร้อน เนาะ แต่ว่าอันนี้ฟัง ทางฝ้าของเจ้าของบ้านก่อนนะ
ค่ะ
เออภรรยาเขาเป็นคนถ่ายคลิป
อืม
เขาบอกว่าตอนกำนันมาถึงอ่ะ ดูไม่ค่อยเป็นมิตร
ดู ดู ดูคนใต้ด้วยเนาะ เป็นคนพูดตรง ๆ ชัดเจนน่ะ
พูดจาไม่ด
อืม อ๋อ
ี เออเนาะแล้วก็มาบอกว่าอย่าซ่อมหยุดซ่อมเดี๋ยวนี้แล้วก็กล่าวหาด้วยนะบอกว่าเนี่ย แฟนของเขาอ่ะคนซ่อมมอเตอร์ไซค์เนี่ย ชอบขี่มอเตอร์ไซค์เสียงดัง
อืม
ในหมู่บ้าน
อืม
ซึ่งผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเปล่าไม่เคยทำ มันเป็นวัยรุ่นแถวนั้นหรือเปล่า เออจะมาโทษเขาได้ยังไงมาเหมาว่าเขาทำไม่ได้เออส่วนคลิปเนี้ย ส่วนคลิปเนี้ยถามว่าเอาทำไมอยู่ๆยกขึ้นมาถ่าย ภรรยาเขาบอกว่าคือเห็นแล้วไงเห็นท่าทางตอนกำนันเดินเข้ามา เหมือนจะเดินมาเอาเรื่อง
อืม
ก็เลยยกขึ้นมาถ่ายไว้ก่อน
เอาไว้เป็นหลักฐาน
ไว้เป็นหลักฐานเพืราะบางคนเขาไปมองว่าเอ๊ะทำไมเหมือนมีเจตนาตั้งใจถ่ายเกินไปไหมอะไรเงี้ยเขาบอกก็ดูเดินเข้ามาดูไม่ค่อยเป็นมิตรอ่ะ
อ ม อืม
ก็ต้องถ่ายไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย ระหว่างที่มีการเนี่ยฮะโต้เถียงกันกำนันเขาก็มีการควักปงควักปืนออกมาเนาะ
ค่ะ
พี่ผู้ชายที่เขาซ่อมจักรยานยนต์เนี่ยเขาก็มีเพื่อนอยู่แถวนั้นด้วย
อืม
เพื่อนเขามาห้ามให้
อืม
แต่เขาบอกว่าในคลิปเนี่ยกำนันก็ไปไปผลักเพื่อนเขาด้วย
เหมือนบอกไม่เกี่ยวเออ
อ่าอะไรแบบนี้นะฮะสุดท้ายก็ไปแจ้งความไว้ที่สภ.สวี
ค่ะ
ถามบอกแจ้งความทำไมอ่ะ กลัว
เพราะเป็นผู้ใหญ่ในพื้นที่ด้วย
ด้วยแล้วก็เนี่ยตั้งแต่เกิดเรื่องมานะไม่กล้านอนที่นี่เลย
ค่ะ อืม
ต้องไปนอนบ้านแม่
ค่ะ
เนี่ยกลัวมากๆเลยนะฮะ ทางกำนันบ้างแล้วกันนะ
อืม
กำนันบ้าง
ค่ะ
กำนันครับ มีชื่อว่านายนิรัตน์เป็นกำนันตำบลท่าหินเขาบอกว่าคือไอ้เรื่องเนี้ยอยากให้ฟังเขาบ้าง
อือฮึ
คือมีชาวบ้านมาร้องเรียนเอาไว้นานแล้ว
ค่ะ
มีทั้งเป็นหนังสือเลยนะ
อืม
แล้วก็มีทั้งวาจา
ค่ะ
บอกว่าบ้านหลังนี้ชอบซ่อมรถเสียงดัง
อืม
แล้วก็ชอบมั่วสุมกันเป็นประจำ
ค่ะ
อ่าชาวบ้านเดือดร้อนเหลือเกินที่ผ่านมากำนันเคยโทรไปบอกคุณพ่อของเจ้าของบ้านแล้วคือบ้านเนี้ยเป็นของฝ่ายหญิง
อืม
ผู้ชายก็เพิ่งมาอยู่ด้วย
ค่ะ
โทรโทรไปบอกแล้วแต่มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยจนวันเกิดเหตุนี่แหละ ก็ไปกินกาแฟแถวนั้น
ค่ะ
ได้ยินเสียงพอดี ก็เลยต้องมาดูอ่ะว่ามันมันมันตามที่บอกเลยเบิ้ลเครื่องเนี่ยหนึ่งทุ่มอ่ะเออชาวบ้านเขาเดือดร้อน
อืม
ก็ระหว่างที่กำลังห้ามปรามอยู่เนี่ยนะฮะเขาบอกว่านายอนิรุทธคนที่ซ่อมรถจักรยานยนต์ พูดจาเหมือนแบบว่าเป็นหัวหมอหน่อยๆ
ค่ะ
เออเนาะแล้วก็แบบมีเพื่อนๆอยู่ตรงนั้นเยอะ
อืม
ประวัติ เคยมีการเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ค่ะ
กำนันเขาบอกว่าที่ควักปืนออกมาเนี่ยเพื่อป้องปราม แล้วก็เป็นการเหมือนแบบป้องกันตัว
อืม
เพราะว่านายคนนี้นะเพิ่งพ้นโทษออกมาหนึ่งเดือนเท่านั้น
ค่ะ โอ้
เออเขาบอกถ้าหากว่าอยากจะรู้รายละเอียดนะถามชาวบ้านแถวนั้นดูเลย
อืม
ตัวเขาเองเป็นคนตรงไปตรงมาเสียงดังแบบนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ชาวบ้านคุ้นชินเนาะส่วนเรื่องจะบอกว่าทำไมถึงมีปงมีปืนเขาบอกว่ากำนันบอกว่าก็มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไง เออแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นการป้องกันตัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากร้องเรียนอะไรเอาเลยได้เลยเต็มที่
อืม
นะครับหลังจากเกิดเหตุนี้ปรากฏว่ามีชาวบ้านส่วนหนึ่งเขาเอาคลิปมาให้ผู้สื่อข่าวที่ลงพื้นที่ดู
ค่ะ
เขาก็บอกว่าในคลิปอะเสียงมันดังจริงๆ
ก็มีการรบกวนจริงๆ มีการเบิ้ลมอเตอร์ไซค์
เออ
มีการซ่อมที่ผ่านมา อืม
ก็เนี่ยถึงบอกต้องให้ฟังสองด้านเลยคุณผู้ชมคือด้านหนึ่งเขาก็มีเหตุผลของเขา
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งเขาก็มีเหตุผลของเขา
นะ
แต่อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปไอ้ตั้งแต่ต้นข่าวแล้วว่าคือต่างจังหวัดอะหนึ่งทุ่มนี่ปกติมันจะเงียบเงียบมาก
เงียบ เขานอนกันเร็ว ต่างจังหวัดจะเป็นนอนเร็วตื่นเช้า
เออใช่
ถูกต้อง
ใช่
ชีวิตเขาเป็นแบบนั้น แล้วนี่เขาเป็นคนเหมือนต่างถิ่นนะเนาะ เพิ่งมาอยู่บ้านผู้หญิง แล้วก็เนี่ยมีทั้งเรื่องยาเสพติดด้วย มีเรื่องส่งเสียงรบกวน
นั่นแหละ
แล้วอะถ้าคนเคยได้ยินร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อ่ะ มันเสียงดังจริงๆนะคุณผู้ชม
มันต้องเบิ้ลจริงๆเวลามันมันต้องเช็คเครื่อง
คือวิธีการเช็คเครื่องเขามันก็จะ
อืม
เราก็ต้องดูท่อ มันตลอดเวลาอย่างเงี้ย
แต่ด้วยเวลาเนาะอันนี้ก็พยายามแบบเข้าใจทั้งสองฝั่งอะอย่างฝั่งที่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะไปซ่อมเสาร์อาทิตย์ไหมตอนกลางวันอะไรประมาณแบบนี้เนาะ
อืม จะได้ไม่รบกวนเนาะ
นะฮะ
เพราะว่าแบบความรู้สึกนะ ก่อนที่จะมีคลิปนี้มันต้องมีการปะทะเรื่องคำพูดหรืออารมณ์กันมาก่อน ไม่งั้นคนเรามันจะขึ้นเพราะอะไร มันก็ต้องมีความโมโห นึกออกไหม
เราก็ไม่ได้ฟังทั้งคลิปไง
ใช
พูดอะไรกันเริ่มต้นจากอะไรแล้วที่ฝั่งกำนันอ้างว่าผู้ชายคนนี้หัวหมอก็ไม่รู้เขาพูดอะไร
่ อืม ก็ต้องพูดไปสะกิดอะไรหรือเปล่า แต่แน่นอนแหละ ทั้งสองฝ่ายเขาบอกเขามีหลักฐาน ฝั่งนี้มีหลักฐานแบบนี้ แต่ฝั่งทางกำนันและชาวบ้านเขาก็มีหลักฐานอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวต้องรอสรุปกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่ อืม
อืม
ใจเย็นๆครับแต่จะให้ดีที่สุดก็ปืนผาหน้าไม้
ก็ต้องใจเย็นๆเนาะ เวลามีเนาะ
อืม
ครอบครอง
อยู่ใกล้ตัวบางทีมันวูบไงวูบ
หรือ จริงๆจริงอารมณ์ชั่ววูบ หรืออย่างที่เราบอกกันทุกทุกข่าวเวลาเรารายงานก็คือถ้าจบด้วยดี ด้วยการขอโทษขอโพยให้อภัยกัน อันนี้ก็จะดีที่สุด
เออเนาะเออไปขอโทษกันเถอะผมว่าเคลียร์กันดีกว่าต้องอยู่กันตรงนี้อีกนาน
เนาะ อืม เนาะ
นะฮะ
ไม่งั้นก็ระแวงนอนหลับไม่สนิท
อืม
อืมต่างฝ่ายนะคะ